ท่านผู้ชมผมคุยกับอาจารย์ฐนันดร์ศักดิ์นะครับแล้วก็เมื่อครู่ยกตัวอย่างไปบอกว่า มันมีเหตุปัจจัยภายในซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะย้ำก่อนนะเพราะผมย้ำไปแล้วนะครับว่าทีมแพทย์แถลงไปแล้วว่าเขาไม่ได้ป่วยจิตเวชแต่อาจารย์ขยายความให้หน่อยเมื่อสักครู่อาจารย์บอกมีปัจจัยภายใน
ครับ
ในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
และอาจารย์ก็ยกตัวอย่างซึ่งน่าสนใจมากที่จบชีวิตลูกตัวเองทั้งครอบครัว
ครับ
ในทันทีทันใด
ครับ
แบบนี้มันเข้าเกณฑ์แบบไหนอาจารย์
จริงๆในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้คำว่า family annihilator ก็คือฆ่ายกครัวเพราะว่ากลัวว่าคนที่เหลืออยู่ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นลูกเมียเนี่ย
อยู่ไม่ได้
อาจอยู่ไม่ได้ต้องลำบากนะคือหนึ่งตัวเขาเองเนี่ยประสบความลำบากมาแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเขาคิดฆ่าตัวตายแต่ว่าก็ห่วงคนข้างหลังเพราะฉะนั้นแทนที่จะก็ถือว่าตายด้วยกันเลยไปทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าทิ้งเด็กไว้ทิ้งแม่ไว้เนี่ยก็ต้องเจอหนี้ที่เขามีเจอปัญหาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็คือไปพร้อมกันเลยหมดจบ
ซึ่งเคสแบบนี้มันเกี่ยวอาการทางจิตไหมอาจารย์หรือเป็นความเครียดหรือเป็นอะไร
อาจจะเป็นความเครียด
อ๋อ
นะครับคืออย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกคุณอาร์ตเนี่ยมันมีหลายสาเหตุ
ครับ
บางทีมันไม่ได้เจอ motivation อันเดียวหรือแรงจูงใจอันเดียวแต่มันผสม
อืม อืม
นะครับอย่างเคสคุณต่อศักดิ์เนี่ยอาจจะผสม เดี๋ยวพอเราพูดถึง3 4 5หมดแล้วเนี่ย
อืม
มันอาจจะผสมนะครับ
โอเค
โอเคเมื่อกี้เราพูดอันแรกเลยเนาะ
เรื่องต่อไปอาจารย์ใช่ครับ
ครับ พออันที่2เนี่ยอันเนี้ยที่น่าสงสัยก็คือเขาบอกว่าที่เขาพบนะก็คือเขาใช้คำว่า acute psychosis ก็คือเป็นโรคจิตแบบฉับพลัน
อืมอืม
นะครับโรคจิตแบบฉับพลันเนี่ยมันเกิดขึ้นกับอะไรก็คือคนนั้นเนี่ยมีปัญหาโรคจิตอ่อนๆ
อืม
แล้วก็เรื้อรังเขาใช้ว่า chronic นะครับแล้วก็มัน
ครับ
latent คือมันแฝงเร้น มันจะปรากฏตัวทันทีถ้าสมมติว่ามีอะไรมายั่วมากระทบมาอะไรต่างๆ
เป็นปัจจัยกระตุ้น
ครับมีการกระตุ้นซึ่งในแต่ละวันความเครียดความอะไรเนี่ยมันอาจจะมี
อย่างนี้ ครับ
นะครับวันนี้เขาก็พบประการที่2ด้วยนะครับประการที่3เนี่ยเขาใช้ว่า
ครับ
unwanted child เวลาเราพูดถึง unwanted child ก็คือเด็กที่เราไม่ต้องการส่วนใหญ่เราจะไปพูดถึงการทำแท้งว่าเฮ้ยเด็กเนี่ยนะครับไม่ต้องการแต่คำว่า
อืม
unwanted child ในที่นี้เนี่ย professor ไอ้ฟิลิปเนสดิกเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยหมายถึงว่าลูกเนี่ยเป็นอุปสรรคขัดขวางต่อการใช้ชีวิต
โอ้โห
คือเขามองงี้ว่าการมีลูกเนี่ยเขาจะต้องไปทำงานหากินต้องกลับมาเลี้ยงลูกต้องหาเงินให้ลูกต้องอะไรต่างๆหลายๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าเขาไม่พร้อมตรงนี้เนี่ยนะครับฆ่าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีความพร้อมถ้ามีลูกใหม่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อ่า ครับ อือหือ
อันนี้เป็นความคิดที่เขารวบรวมจากต่างประเทศนะครับ
ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่ตัดสินใจจะมีลูกใช่ไหมอาจารย์มันมาเกิดทีหลังหลังจากมีไปแล้ว
ครับ ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าทำให้เขาลำบากในชีวิตอย่างนั้นประมาณนี้
อันนี้เดี๋ยวมันจะมีปัจจัยสนับสนุนอีกเหมือนกันนะครับ
โอเคโอเค
ส่วนอันที่4เนี่ยนะครับเขาใช้คำว่ามันอาจจะพูดง่ายๆภาษาไทยก็คือว่าทารุณกรรมแล้วก็เลยเถิดหรือเพ้อพลั้ง
ครับ
อย่างลงโทษหรืออะไรแรงๆแล้วในที่สุดเด็กตายอันนี้ก็เข้าใจได้ไม่ยาก
ครับ อืม อืม
อันสุดท้ายเนี่ยเขาใช้ว่า spouse revenge ก็คือแก้แค้นคู่สมรสนะครับก็คือคู่สมรสเนี่ยคือแฟนอาจจะไปนอกใจ หรือท้ายที่สุดแฟนแยกตัวแต่รู้ว่าแฟนรักลูกมากเพราะฉะนั้นวิธีการฆ่า
โอ้โฮ
ก็คือเพื่อคล้ายๆว่าสร้างความสะใจเพื่อกดสร้างความโกรธแค้น
ครับ
นะครับมันมีคำหนึ่งซึ่งภาษาอังกฤษมันจะพูดเสมอว่า that will be spank
อื
your heart อะไรเงี้ยเหมือนกับแทงใจดำอยู่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ย
มๆๆๆ
นะครับอันนี้คือแรงจูงใจที่เขาพบ
เหมือนแก้แค้นเหมือนแก้แค้นภรรยาของตัวเองอย่างงี้
เหมือนแก้แค้น ครับทีนี้ จากแรงจูงใจ5ตัวเนี่ยนะครับมันก็ยังมีปัจจัยภายนอกอันนี้ที่สำคัญ
ครับ ครับ
นะครับปัจจัยภายนอกที่เขาพบอันแรกเนี่ยเขาบอกว่า คนกลุ่มนี้จะโตมาจากครอบครัวไม่สมบูรณ์
อืม
คำว่าครอบครัวไม่สมบูรณ์เนี่ยอาจจะพ่อแม่ทะเลาะกันพ่อแม่แยกทางกันหรือพ่อแม่ยากจน
อื
นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าครอบครัวไม่สมบูรณ์เนี่ยคือโตมาไม่ได้มีเงินทองไม่ได้มีอะไร
มๆๆๆ
support
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาโตมาแบบต่อสู้มีความยากลำบากนะครับนะกับอันที่2เนี่ยนะครับขาดแคลนทรัพยากรบ้านไม่มีรถไม่มีเงินก็หายากเงินมีน้อยนะครับอันที่3ก็ยิ่งสำคัญเขาบอกว่าขาดในเรื่องของ
ครับ ครับ
Family กับ Community Support ก็หมายความว่า เวลาตัวเองมีปัญหาคือพึ่งพาครอบครัวไม่ได้แม่ก็ไม่มีเงินพ่อก็ไม่มีเงินสมมติอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
จะหันไปหาชุมชนก็ไม่ได้สนใจ
ครับ
ก็เลยเกิดอาการ social isolation
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญก็คืออันเนี้ยสุดท้ายคือเป็นเรื่องภายในเรื่องจิตโดยเฉพาะ
อื้อฮือ
นะครับเพราะฉะนั้นจากการที่ดูเนี่ยถ้าให้ผมดูจากคุณต่อศักดิ์ประเมินนะครับผมว่าสาเหตุหรือแรงจูงใจมันน่าจะเกิดจากอันที่2กับ3ก็คือไม่ต้องการเด็กด้วยอันนั้นส่วนหนึ่ง
ประเมินอืม อืมๆๆๆ
กับอีกอันหนึงก็คือเป็นสภาพจิตหน่อยๆ
อืม
นะครับนะทีนี้มาพูดถึงปัจจัยนะครับอันเมื่อกี้มันมีประเด็นหนึ่งก็คือที่เขาบอกว่าอันที่1เนี่ยเป็นโรคจิตไหม
ครับ
เป็นโรคจิตไหมเนี่ยเราบอกไม่ได้เราต้องให้จิตแพทย์ประเมินอย่างลึก
ครับ
นะครับ อันนี้เราอาจจะพบนะครับโดยการทดสอบโดยการประเมินในเชิงลึกต่อเนื่องอาจจะพบว่ามันมีอ่อนๆเพราะมันมีหลายประเภทอะโรคจิตนะครับอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
ครับ อื มๆๆๆ อืม
นะครับทีนี้ที่สำคัญก็คือคำถามต่อมาก็คือ <coughs> ที่เขาบอกว่าเอาลูกไปหากินอันนี้ผมคิดว่าเกิดจากการเรียนรู้ว่าเฮ้ยการที่ถ้าสมมุติว่าเอาลูกเนี่ย
ครับ
เป็นภาพที่ทุกข์ทรมานสังคมก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ
อ๋อเช่นมีปรากฏข้อมูลว่าเคยขอบริจาคนู่นนั่นนี่เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้จากการเรียนรู้ ครับ ครับก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยถ้างั้นเราเอาลูกเนี่ยนะครับมาทำอย่างนี้ผมคิดว่าอันนี้เกิดจากการเรียนรู้มากกว่าว่าเฮ้ยในสังคมไทยเนี่ยถ้าเอาลูกมาเป็นตัวชูเนี่ยนะครับคนก็จะหลั่งไหลบริจาคเรียนรู้เงื่อนไข
อ้อ เรียนรู้เงื่อนไข
นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อา อื้อฮือ
นะครับนะทีนี้ในสภาพจิตอย่างที่บอกนะครับผมคิดว่า มันอาจจะเกิดหลายๆส่วนแต่ที่ผมเห็นก็คือน่าจะเป็นเงื่อนไขที่เข้าเหมือนกันคือผมไม่รู้นะแต่ว่าเท่าที่เดาก็คือน่าจะโตมาจากครอบครัวไม่สมบูรณ์
ครับครับ
ครับแล้วก็ขาดแคลนทรัพยากรเงินไม่มีต้องเช่าบ้านเงินอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งเงื่อนไขตรงนี้ด้วยว่าในเรื่องของครอบครัวไม่ได้
ครับ อืม
support
อื
ใช่ไหมครับประเด็นพวกนี้มันน่าจะเป็นตัวสนับสนุนเหมือนกัน
มๆๆๆ โอเค อาจารย์มันมีแง่มุมอันหนึ่งน่าสนใจซึ่งก็ต้องค่อยๆใช้คำนะอาจารย์
ครับ
เราอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังนอกรอบอาจารย์บอกว่า เรามองเห็นคุณแม่ที่ตัดสินใจฆ่าลูกตัวเองเรามีเคสแบบนี้ถูกไหมฮะแต่ตัวของคุณพ่อเนี่ยอาจารย์
ครับ ครับ
มันแปลกสำหรับนักอาชญาวิทยาไหมอาจารย์ ที่พ่อตัดสินใจจบชีวิตแบบนี้ในลูกตัวเองซึ่งไม่ใช่แม่นะ
ครับ อันนี้ก็เป็นที่บอกว่าน่าสงสัยอยู่เหมือนกันก็คือโอเคละไอความที่แม่ฆ่าลูกเราเข้าใจได้นะก็คือเกิดมาแล้วแม่ต้องรับภาระเลี้ยงลูกโดยเฉพาะอาทิตย์2อาทิตย์แรกนะครับซึ่งเขามีความเครียดเลี้ยงลูกไม่เป็นบ้างลูกร้องไห้ไม่หยุดหรืออะไรต่างๆพวกนี้
ไม่มีเงิน นำไปทิ้งถังขยะนู่นนั่นนี่
ไม่มีเงิน อันนี้ครับนะแต่ส่วนของพ่อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าจากแรงจูงใจที่เขาเก็บมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะผสมกันนะครับก็คือเด็กที่ไม่ต้องการและหรืออีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็น จริงๆแล้วเนี่ยเขาพบนะแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยจากข้อมูลที่บอกว่าตรวจยังไม่พบเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิด
ครับ
ที่บอกน่าคิดก็เพราะว่า คนเราที่เห็นทั่วๆไปที่เดินเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นโรคจิต เราไม่รู้ว่าใครเป็นโรคจิต
ครับ
อาจจะจิตแบบเรื้อรัง
ครับ
จิตแบบลาเทนคือแฝงเร้นนะครับแต่ว่ามันอาจจะอยู่อ่อนๆหรือมันยังไม่มีอะไรมากระตุ้นด้วย
ครับ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการแบ่งหลายๆส่วนเนี่ยคนที่จะทำอย่างนี้ได้นะอยู่ดีๆเนี่ยผมคิดว่าคนทั่วไป คงยาก ถ้าในความคิดเห็นผมนะคงยาก
ครับคืออาจารย์ถ้าผมพยายามจะเข้าใจแบบง่ายๆเนี่ย
นะครับ ครับ
หมายถึงว่ามันอาจจะมีหลายระดับชั้น
ครับ
ของระดับของอาการแบบนี้อย่างนี้อาจารย์นะ
โรคจิต ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งโอเคในระดับหนึ่งอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้แต่เมื่อมีปัจจัยกระตุ้นอาจจะเกิดขึ้นในวันใดวันหนึ่งอย่างนี้เป็นไปได้
ครับ ครับ ครับ
และจะมาตรวจพบทั้งหมดไหมอาจารย์
ก็แล้วแต่ก็อันนี้อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราดูทั่วๆไปนะครับ ถ้าไม่ได้การรับการตรวจอย่างลงลึกจากจิตแพทย์เนี่ยบางทีเราไม่รู้นะคือในโลกสมัยใหม่เนี่ยมันมีอะไรมาเยอะถูกไหมครับบางคนเนี่ยเอาง่ายๆนะจบไปเรียนแพทย์หรือบางคนไปทำอาชีพที่สูงๆแต่เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ย
อืม ครับ
เขามีความบ้านเราอาจจะเรียกความเพี้ยนก็ได้นั่นแหละมันก็ในระดับหนึ่งละ
อืมอืม
อ่อนๆก็ได้ ใช่ไหมครับอาจจะที่บอกว่าเราเจอในสมัยก่อนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะรุ่นผมเนี่ยคำว่าซึมเศร้าเนี่ยไม่เคยเจอ
ครับ
อาจจะมีคำว่าเซ็งว่ะอะไรแค่นี้แต่ว่า
เออเออเออ
ในปัจจุบันเนี่ยคำว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมีมาเยอะ
อืม
ก็แสดงว่าการปรับตัวคือวิถีชีวิตนะครับการต้องดิ้นรนต่อสู้เนี่ยบางครั้งมันเครียดทำอะไรไม่ได้ถึงแม้ว่าเราบอกว่า let it be ปล่อยวางไปก็จริงแต่ว่าในใจลึกๆเนี่ยเขาอาจจะเครียดและสะสมพวกนี้
อืม
แล้วมันก็อาจจะผสมผสานกับไอ้สิ่งที่เติมมาพัฒนาการ
ครับ
ความไม่สมบูรณ์นะครับประกอบ
ในครอบครัว
ในครอบครัวเห็นสังคมใช่นะครับผมคิดว่าอันนั้นก็มีส่วน
การใช้ชีวิต ประกอบกันหลายอย่าง
หลายอย่าง
อาจารย์มีคนพูดถึงเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องของสองคำหนึ่งคือความก้าวร้าว
ครับ ครับ
และความรุนแรง เรื่องนี้มันอยู่ในขอบข่ายไหนตัวความก้าวร้าวความรุนแรงมันเป็นอุปนิสัย มันเป็นภาวะทางจิตหรือมันเป็น สิ่งแวดล้อมสร้างสังคมมันเป็นอะไรอาจารย์
อันนี้เขาเป็นเงื่อนไขมากกว่าก็คืออย่างที่บอกนะครับคนถ้าเราถูกคือจริงๆเวลาเราโตมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเรียนในโรงเรียนหรืออะไรต่างๆหรือครูสอนหรือเพื่อนช่วยแนะนำเราจะเรียกว่า life skill ทักษะในการใช้ชีวิต ซึ่งทักษะในการใช้ชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะบางคนอาจจะโตมาในสังคมที่พ่อแม่ตามใจที่เราเคยได้ยินพ่อแม่รังแกฉัน
อืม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 
นะครับก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งถามว่ามีแนวโน้มจะใช้ความรุนแรงไหมก็ไม่แน่แล้วแต่เพราะว่าตัวเองเคยตัวหรืออะไรต่างๆใช่นะครับก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม เช่นเอาแต่ใจนู่นนั่นนี่อย่างนี้
หรือบางคนน่ะถึงแม้ว่าพ่อแม่ไม่ได้ตามใจ แต่ว่าถูกกดดันนะครับจากไปโรงเรียนมีเงินน้อยเพื่อนแต่งตัวดี แต่ว่าตัวเองไม่มีอะไรต่างๆไอ้สิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่กดดันนะครับซึ่งไอ้ความก้าวร้าวมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์ในการตอบโต้ต่อสิ่งภายนอกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันก่อตัวในทางที่เป็นทิศทางที่ลบ
อืม อืม อืม
แล้วมันผสมผสานไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับจริงๆถึงบอกว่าเราโตมาเราไม่รู้ว่าคนคนหนึ่งซึมซับอะไรไว้บ้าง
ครับ
นะครับยิ่งมันมีเงื่อนไขจากภายนอก เช่นคนติดเกมหรืออะไรต่างๆ ที่เราพบว่าจริงๆมันก็มีผล
อืม
นะครับอาจจะไม่ใช่ติดเกมอย่างเดียวเพื่อนบูลลี่หรืออะไรต่างๆมันก็เก็บสะสมมาพวกนี้ก็จะมี
ครับ เก็บสะสมมาเรื่อยๆแต่จะมีจุดที่เราควบคุมมันได้แต่มันอาจจะมีจุดที่เราควบคุมมันไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ก็อาจจะอย่างที่เราบอกคนเราเนี่ยที่เขาใช้ว่าโอเคความอดทนเรามีขีดจำกัด
อือหือ
สองที่เราพูดภาษาชาวบ้านก็คือไปเหยียบตาปลาก็คือไปเจอจุดที่มันคลิกขึ้นมานะครับนะมันก็พร้อมจะตอบโต้หรือใช้ความรุนแรงอะไรอย่างนี้
ครับ อืม โอเค อาจารย์ผมกลับมามองเรื่องเด็กมันมีช่องโหว่ ผมไปเห็นในหลายประเทศนะอาจารย์ที่เขามีการลิงก์กับเด็กที่เกิดใหม่
ครับ ครับ
และก็ตัวของโรงเรียนหรือว่าถ้าทำไม่ผิดน่าเป็นสิงคโปร์นะอาจารย์
ครับ
ที่เขาจะติดต่อไปตามบ้าน
ครับ
ให้เห็นเลยว่าเฮ้ยโอเคเด็กอยู่เข้าเกณฑ์แล้วนะนู่นนั่นนี่นะและมันก็ป้องกันการจะเกิดความรุนแรงครอบครัวเพราะว่าเด็กจะต้องเข้าสู่โรงเรียน
ครับ
สังคมไทยยังมีจุดโหว่ช่องโหว่ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอาจารย์
เยอะครับที่บอกเยอะอย่างนี้ก็เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอันที่หนึ่งเลยเนาะคือการเปลี่ยนแปลงสังคมสมัยก่อนบ้านเราเนี่ยมันเป็นครอบครัวขยายแต่งแล้วถ้าเราไม่อยู่พ่อแม่ไปทำงานก็อาจจะมีปู่ย่าตายายช่วยดู
ครับ เลี้ยงดู
ครับแต่ปัจจุบันเราเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น
อืม
ครอบครัวเดี่ยวมากขึ้นเนี่ยมันจะมีเขาจะ key children ก็คือเด็กจบมาเขียน stick it ว่าลูกอันนี้อยู่ในตู้เย็นนะอันนี้อย่างนี้เพราะพ่อแม่ต้องทำงาน
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยพ่อคนเดียวแม่เป็นแม่บ้านแต่ปัจจุบันมันไม่ได้มันช่วยกันเพราะฉะนั้นไอ้บทบาทในการเลี้ยงดูลูกมันก็ลดลงใช่ไหมครับถามว่าพอไปหาโรงเรียน
อืม
เด็กมันก็ไม่ได้เชื่อแล้วทุกวันนี้มันเชื่อมันมีโซเชียลมีเดียมีเพื่อนมามีคอยมันก็มีทั้งเพื่อนดีไม่ดี
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าคบเพื่อนไม่ดีมันก็อาจจะพากันไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้นะมันกลายเป็นว่าเข้ามาหล่อหลอมในเด็กรุ่นใหม่
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การขาดการอบรมเลี้ยงดูนะครับบางคนก็ไม่ขาดนะแต่ว่าเขาไม่เชื่อในครอบครัวไงเพราะเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะ
อือหือ
ใช่ไหมครับในสังคม
อือหือ
นะครับมันเป็นตัวบีบ นะครับอย่างเงี้ยนะ
อาจารย์มันเป็นพลวัตผสมกันไปหมดเลยนะครับเนี่ยอาจารย์
ครับครับ
โอ้โหอาจารย์แล้วตัวหน่วยงานรัฐที่เอาละเมื่อสักครู่เรื่องเด็กนะอาจารย์
ครับ
แต่หน่วยงานรัฐที่จะจัดการหรือว่าเขาเอางี้เขามีการเก็บรวบรวมข้อมูลไหมว่าโอเคพฤติการแบบนี้เข้าข่ายจะเกิดความรุนแรงในครอบครัวและมีแนวโน้มจะขยับไปถึงการก่อเหตุสลดใจแบบนี้มันมีการเก็บข้อมูลในหน่วยงาน สักกระทรวงทบวงกรมไหมอาจารย์มันมีบ้างไหม
ผมว่าน้อยคืออย่างนี้ในที่เราเห็นนะเราก็ไม่ได้มายกตัวอย่างว่าต่างประเทศเขาดีแต่เขาทำงานในเชิงรุกก็คือเขาหาครอบครัวก่อน
อ่า
คุยพบคือในเขาแบ่งพื้นที่นะครับแต่จริงๆของเราก็พยายามนะอย่างเช่นเราแบ่งเป็นเขตสุขภาพหรืออะไรต่างๆเราพยายามให้คนเข้าไปแล้วเราพยายามอย่างเพิ่มบทบาทอย่างอสมหรืออะไรต่างๆนอกจากเรื่องสุขภาพแล้วใช่ไหมครับเราก็พยายามให้อสมเนี่ยเข้าไป
ครับครับ
ถ้าแม่เด็กอย่างเอาง่ายๆนะครับ
อืมอืม
แม่ที่คลอดมาใน2 สัปดาห์แรกเนี่ยเจอปัญหา
อืม
ถูกไหมครับเลี้ยงลูกไม่เป็น ลูกร้องตลอดเวลาลูกไม่ถ่ายลูกกินนมไม่ได้ครับทำยังไงอย่างเงี้ยอย่างในต่างประเทศเนี่ยผมยกตัวอย่างเคยเห็นเนี่ยนะครับก็คือ
ประสบการณ์ยังไม่มี ดีครับ
เขาบอกว่าโอเคถ้าแม่มีปัญหาคุณเข้าไปโรงพยาบาลเลยไปอยู่โรงพยาบาลก็ได้ใน2 อาทิตย์แรก
อ๋อ
ช่วยปรับพยาบาลสอนวิธีอาบน้ำให้ลูกวิธีให้นมให้ลูกถ้าลูกร้องอย่างนี้เป็นอย่างนี้แก้ไขปัญหาไงโดยรัฐบาลเป็นคน
ครับ
support อุดหนุนให้
อืมอืมอืม
นะครับนะซึ่งประเทศไทยเรายังไม่มี
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญซึ่งเรามองว่าโอเคก็ไม่ได้ว่าเมืองนอกดีนะแต่ว่าเขารู้ว่าปัญหามันจะเกิดจากตัวแม่ซึ่งโอเคมีลูกแล้วความเครียดตรงนี้มันมี
ซึ่งมันสำคัญในช่วงแรกจริงๆ
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับอย่างแม่ที่ปรับตัวไม่ได้เนี่ยนะครับเขาเครียดนะใน2 อาทิตย์แรกจะเป็นเหมือนกันหมด นะซึมเศร้าเพราะว่าการมีลูกโอเคละมันเป็นของขวัญแต่ว่าไอ้2
ครับ
อาทิตย์แรกอะอย่าลืมว่าลูกอ่อนมาก
อืมอืมอืม
นะครับแล้วแม่ก็ถึงแม่ไม่เคยถูกอบรมเนี่ยมีประสบการณ์ ลูกไม่ได้กินนมแล้วหลับเฉยเนี่ยมันตื่นนอนก็ร้องกลางคืนร้องแล้วไม่หยุดทำยังไงอะ
อืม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  อืม
เดินรอบบ้านหรือทำอะไรก็แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีพี่เลี้ยงมันจะต้องมีคนเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าโอเคใน2
โอ้ โห
อาทิตย์แรกเนี่ยถ้ามีปัญหาไปโรงพยาบาลเลย
อืม
มันจะมีแผนกที่ดูแลเด็กหรืออะไรต่างๆ
อืม
เขาก็จะดูแลให้นะครับแล้วก็สามารถที่ทำงานใกล้ชิดเพราะฉะนั้นปัญหาใน 2-3 อาทิตย์แรกถ้ามันผ่านไปได้เนี่ยเป็นแล้วเลี้ยงลูกเป็นแล้วรู้ว่างี้ต้องให้อะไรต่างๆนะครับมันก็โอเค
มันจะเดินหน้าไปได้ซึ่งแต่ถ้าอาจารย์ผมถอดที่อาจารย์พูดหมายถึงว่าครอบครัวที่อาจจะความพร้อมอาจจะมีไม่มาก
เดินหน้าไปได้ ครับ
จะเป็นปัจจัยเร่ง
ครับ
ในช่วง 2-3 สัปดาห์แรก
ครับ
ถูกไหมอาจารย์
ครับ
โอ้โห
คือถ้าคนมีฐานะโอเคเขาอาจจะมีคนมาช่วยมีพี่เลี้ยงมีอะไรต่างๆถูกไหมครับอันนั้นคือเขา
อ่า
support ได้
อืม
แต่มันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีเด็กมีลูกมาแล้วเนี่ยในช่วง 2-3 อาทิตย์แรก
ครับ
นะเขาอาจจะไม่มีความพร้อมยังไม่รู้นะครับนะว่าจะทำยังไงเด็กร้องเด็กอะไรต่างๆเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้คำว่ามหาหิงรู้ป่ะอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ
เออ
ถูกไหมครับมหาหิงที่มาทาท้องเด็กนี่อะไรต่างๆพวกนี้
เออเออเออ ครับครับ
อย่างเงี้ยมันจะต้องมีพี่เลี้ยงมีคนดูแลหรือแต่ก่อนเนี่ยร้องไม่หยุดอ่ะแม่เครียด อ่ะก็อาจจะเอาคุณแม่คุณตายายมาช่วยอุ้มแล้วก็เดินไป
อืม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 
มันก็จะลดความเครียดอย่างเงี้ยมันไม่มี
เพราะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายมีประสบการณ์
ครับ
อย่างนั้นแต่ตอนนี้มันขาดหายไปพอสมควรด้วยสภาพสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเข้าใจได้เข้าใจได้
ครับ ขาดหายไป ใช่ ครับ
โอ้โหอาจารย์ผมเหลือเวลาสั้นๆแล้วมุมเด็กนะอาจารย์ที่
ครับ
มันสะเทือนขวัญ
ครับ
แล้วมันก็ส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดของเด็กที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะครับ
ครับ
มุมน้องๆเองที่เห็นในการนี้อาจารย์มันจะมีกลไกอะไรที่จะ ป้องกันหรือป้องไว้ก่อนก่อนที่มันจะเกิดแบบนี้อีกอาจารย์
ผมคิดว่าตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเด็กจำนวนไม่น้อยนะครับมันมีภาวะความเสี่ยงค่อนข้างสูงเสี่ยงที่แบบนี้แต่เราไม่เห็น นะครับเราไม่เห็นภาพไงใช่ไหมครับเราไม่เห็นภาพอย่างที่บอกเราจะรู้ก็ต่อเมื่อมันเกิดเคสอย่างนี้หรือเราให้ชุมชนเนี่ยมาช่วยเฝ้าระวังนะครับคืออย่าปล่อยผ่านไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นลูกเขาอย่าไปยุ่งมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเฝ้าดูเฮ้ยอันนี้มันผิดปกติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแจ้งหน่วยงานหรืออะไรเข้าไปดูแลเข้าไปตรวจสอบอย่างเคสนี้เหมือนกันตอนไปตรวจสอบที่แรกเห็นไหมแม่ก็อ้างนู่นอ้างนี่แต่พอมาตรวจเฮ้ยตัวลูกมีร่างกายถูกทุบตีถูกอะไรนะครับอย่างนี้เป็นต้น
อืม ใช่ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเราทำงานในเชิงรุกให้สังคมเข้ามาช่วยเฝ้าระวังนะครับเพราะเด็กที่ตกอยู่ในความเสี่ยงอีกไม่รู้เท่าไหร่
มีเยอะไหมอาจารย์
ผมว่าเยอะนะผมว่าเยอะนะครับที่เด็กที่ถูกตีถูกทำร้ายนะครับหรือเด็กที่อยู่ในภาวะที่เครียดจาก ครอบครัว broken home พ่อแม่ทะเลาะกันพ่อมาอยู่ตีกันทะเลาะกันเงี้ยเด็กที่ผ่านตรงนั้นมาเนี่ยนะครับมันมีผมเข้าใจว่ามีอีกเยอะ
ครับ
ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะถูกทอดทิ้งถูกอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้รัฐเนี่ยผมว่าจะต้องเข้ามาช่วยดูในเรื่องของความเสี่ยงในสังคมนี้
ครับ อืม
นะครับจริงๆผมยังขอบคุณเลยนะว่าเอาอย่างคุณกันมีคุณกัน
อ่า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 
มีสายไหมมีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเป็นเขาทำงานมาอาสาสมัครมันเหนื่อยมันไม่ได้อะไรนะจริงๆแต่ว่าเขามาช่วยตรงนี้
มันเหมือนกลไกทางสังคมส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่เข้าไปช่วยตรงนั้นน่ะใช่ไหมอาจารย์อาจารย์เหลือเวลาสักเกือบ1
ครับ ครับ
นาทีอาจารย์ ด้วยความเป็นห่วงน้องๆที่
ครับ
รอดชีวิตต่อไปได้นี่นะครับทีนี้การจะประคับประคองหรือสังคมต้องช่วยอย่างไรหน่วยงานรัฐต้องช่วยอย่างไรโรงเรียนต้องช่วยอย่างไร
ครับ
ครอบครัวที่เหลือต้องช่วย ประคับประคองน้องต่อไปยังไงอาจารย์
ผมคิดว่าตอนนี้นะครับเราอะนะค่อนข้างจะปล่อยให้เด็กเนี่ยมันไปตามยถากรรม
ลำพังเกินไป
นะฮะลำพังเกินไปโดยยถากรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าหน่วยงานต่างๆมาช่วยตั้งแต่ครอบครัวตั้งแต่โรงเรียนคุยกันถ้าเด็กมีปัญหาเรื่องต่างๆแม้กระทั่งเพื่อน
ครับ
นะครับถ้าเจอปัญหาอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันรับไม่ได้ก็มีศูนย์แจ้งหรือมีอะไรเข้ามาช่วย
โอเค ครับ
นะครับผมว่าจะช่วยประคับประคองให้เด็กโตขึ้นและมีคุณภาพได้
ได้โอเคอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากความรู้ทั้งนั้นอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับ
ท่านผู้ชมนี่คือทั้งหมดของสับประเด็นแล้วก็เดี๋ยวตามต่อไปว่าเชื่อว่าที่อาจารย์พูดมาคู่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้อีกหรือไม่ หมดเวลาสับประเด็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจออีกครั้งในลึกไม่ลับส่วนเข้มข่าวเย็นคุณรังสิมันต์โรมาว่ากันเรื่องของนี่คุณช่อพันธิกาวานิชผมพร้อมอาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ